คุณผู้ชมสังเกตเห็นในช่วงต้นของหลันที่มีสัญลักษณ์เป็น สองทองคำนะคะ รูปร่างใหญ่เหมือนกับเปลวไฟนั้นนะคะเราเรียกว่าโลกุตตระนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้และขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งเสด็จพระราชดำเนินทรงเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการประชุมแห่งชาตินี้ก็ได้เสด็จลงที่หน้านายอานันท์ปันยารชุนนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นประธานในการจัดสร้างศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จพร้อมด้วยนีสิงห์เสน่ห์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะกรรมการจัดสร้างศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ร่วมกันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ
ขณะนี้ก็ยังอยู่ทางด้านหน้าของห้องโถงใหญ่นะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ห้องประชุมใหญ่ค่ะ
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็กำลังเสด็จพระราชดำเนินผ่านบริเวณห้องโถงรับรองนะคะซึ่งเราเรียกกันว่า อาคาร A นะคะผ่านมายังลานกว้างที่เป็นห้องกว้างไร้เสามีพื้นที่กว่า สองพัน ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ผ่านสิ่งตกแต่งต่างๆที่เป็นสัญลักษณ์สวยงามของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์มายังบันได ด้านหน้าที่ด้านข้างมีรูปไม้แกะสลักเป็นเรื่องของพระอินทร์ซึ่งคุณวันเพ็ญได้อธิบายไปเมื่อช่วงต้นแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ห้องประชุมใหญ่ของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งจะเป็นสถานที่ที่ทรงประกอบพิธีเปิด ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้ค่ะ คุณผู้ชมคะศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นี้เนื่องจากว่ารัฐบาลได้มีมติให้เป็นอาคาร อเนกประสงค์และเป็นศูนย์การประชุมแห่งชาติ
เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงพระดำเนินเข้ามาสู่ห้องประชุมใหญ่แล้วนะคะก็ได้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย